คือได้เยี่ยมยายคือบ่ได้
เพิ่นเบิดบ่แม่
หมด เพิ่นเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดเองบ่
ปรุงแล้วก็แจก
มาวัดวันพระจ้า อยู่เย็นเป็นสุขสุขทุกคน ความสุขความเจริญ
ลง
อ๋อ จ้าวันเกิดพระครูจ้าวันนี้
ว่ากันว่าท่านโสดมันบ่
วันนี้มาวันเกิดพระครูอยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนเด้อ
ป่าโคกสมบูรณ์ ป่าโคกสมบูรณ์หน้าศาลากลาง
แจกภัตตาหารครับเป็นลำดับต่อไปแล้วก็ได้รถมาได้ฟัง
วัดป่าโคกสมบูรณ์จ้าอยู่หน้าศาลากลางกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อ
แจกภัตตาหารเมื่อเสร็จจากการแจกภัตตาหารแล้วถึงจะได้มีการอนุโมทนาบุญคือให้พร
วันนี้มาทำบุญ
ดังนั้นเป็นเป็น
ยาย
พระอาจารย์โอ้ยท่านพระครูแจกลมค่ะ
พิธีในวันนี้ครับ เพื่อเป็นอานิสงส์ของไม้ได้น้อยครับ
ร่มเย็นเป็นสุข
อสม ครับผม
จะไปใส่ ได้ไปเท่าอย่าง จะไปใส่เขา มันร่อง
แม่วันพระแม่มาทุกพระบ่
ไปใส่ร่อง
มาน้องปาม
บ่ แม่บ่ได้มาบ่
ให้น้องปามมา
อ๋อ
มันบ่สะดวก
จ้ะ
ขี่มอไซค์ก็บ่เป็นขี่รถจักรยานมามันก็ไกล
อืม
น้องปามมาทุกวันศุกร์
จ้ะ
เพราะว่าแสงไม่
วันพระวันเจ้าบ่ได้มา มาวันศุกร์วันน้องปามว่างล่ะมื้ออื่นมันก็สิมาอยู่
จ้ะ อ๋อ
เลือดพอดี
เพิ่นต้องถ่ายรูปบ่เป็น
หึ
ข้อยถ่ายรูปบ่เป็น
วิดีโอได้แม่นะ
ติ
ถ่ายเป็นวิดีโอ วัดเพิ่นก็เป็นตาอยู่เนาะอะสะอาดสะอ้านเนาะ
เออเพิ่นเคร่งครัดคือหยังนี่เด้อเพิ่น
แต่วัดอันนั้นแม่วัดอันข้างอันหอน่ะหม้องหนูอยู่น่ะ คน มันรกหั้นแหม ญาติโยม
ต้นไม้ใหญ่ๆบ่ ถ้าเพิ่นนั่นล่ะอยู่
ญาติโยมก็บ่ไ
องค์เดียวเพิ่นอยู่องค์เดียวเด้
ด้ปฏิบัตินี่โอ้
เพิ่นอยู่องค์เดียวเด้
เพิ่นอยู่องค์เดียวเนาะ
เออ
บ่มีเณรมีหยังเนาะแม่เนาะ
บ่
มีเณรพอได้อุปัฏฐาก ดูแลวัดอิหยังไค
อยู่องค์เดียวหลวงพ่อหนอมเพิ่นบวชตั้งแต่เพิ่นเป็นหมู่พ่อน้องปาม
จ้ะ
จนบวชตั้งแต่หนุ่มๆจนว่าเฒ่า
จ้ะ
ยายก็ผัดอันนั้นมากับขนมเส้นผัดเส้น
จ้ะ
หม้อหนึ่งข้าวหม้อหนึ่ง
บ่คันแม่นแม่มา อั่นยามวันพระ อั่นหนูสิพาแม่มาก็ได้หนูก็
เออ มานำกันก็ได้แต่ข้อยมันบ่สะดวกเจ้าอั่นคันมีผู้พามาข้อยก็มาได้อยู่
ขี่มอไซค์ค่อยตอดมาแหล้วแม่มันบ่ได้ไกลแหม
นั่นแหล้ว
หนูก็สิได้เตรียมตัวกันอันนั้นนะเตรียมของมาวัดมาวาจั่งซี้นะแม่
เออ เออมื้อใดพร้อมก็จั่งชวนกัน
จ้ะ
วันศีลหน้า
จ้ะ
จั่งมา
เออวันศีลหน้านี่ วันศีลใดรึแม่ วัน
เดี๋ยวมันท่วมวัน
22 23แม่นบ่เข้าประดับดินแม่นบ่
แม่นโอ้ย12วันแม่
22แหมแม่22 23แหม
ต้องเบิ่งปฏิทิน
23หน้าหนูเบิ่งแล้วมันเป็นวันพระเขาเจ้าว่าวันเข้าประดับดินว่าซั้นว่า จ้ะ
ไปวัดนั้นก็ได้ เราบ่สะดวกมา
วัดใกล้ๆน่ะบ่
เออวัดนั้นเจ้าไปกับข้อยก็ได้
จ้ะจ้ะ
มันใกล้ๆนี่แต่มันตกวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หลานอยู่ก็ไปนำกันก็ได้
จ้ะ
อันนี้มันก็ไกล ไปบนกันมา มาทุกวันศีลก็ได้
อันตรงที่เฮาอยู่หม้องเฮาอยู่นั่นก็เป็นวัดป่าบ่วัดป่าบ่
วัดป่า
บ่แม่นทาง
อันนั้นวัดป่าทุ่งศรีเมือง
วัดป่าทุ่งศรีเมืองบ่อันนั้น
อืม เป็นธรรมยุตโอ้บ่แม่นธรรมยุตนิกายนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นวัดป่าเคยเข้าไปบ่
อืมหนูบ่เคยเข้าไป
เออเดี๋ยวข้อยจะข้อยพาไป
เดี๋ยววันพระเราค่อยไปเนาะแม่เนาะ พระหน้าอัน
อันเพราะว่าอันน้องปามมันสิมาอยู่แล้ววันอื่น
พระ จ้ะ
มันวันหยุดของมัน
คันน้องปามมานี่เราไปพู้นก็ได้คันวันพระเนาะ
เออ มีหยังก็มาถวายน้ำในนี่เห็นบ่ยายมา
จ้ะ
ยายสิเอามาเดือนละเทื่อ
จ้ะ
เทื่อละ20 โล
จ้ะ
น้ำเพชร ให้พ่อนายน่ะพามา
จ้ะ
20 โล นี่ก็น้ำยายมาถวายเนี่ย
จ้ะ
10 โลลงให้หลวงตา10 โลลงนี่10 โล
พวกกาแฟโอวัลตินนี่เพิ่นก็อันนั้นอยู่เดะเนาะ
มาเลย มาเลยมาถวายเลยอยากทานหยังก็มาทาน
จ้ะ
ทำบุญ บ่ได้ฮิ
จ้ะ
เออ
ซื้อ
แม่ครัว
อันแนวที่เพิ่นกินนำไอ้ตอนบ่ายบ่ายได้จั่งซี้นะโอวัลตอกวัลตินจั่งซี้
แม่ครัวขอถ้วยนะครับเอาภารกิจ
มาโลด
เนาะ
พ่อครูเลี้ยง
เพราะว่ามันเป็นน้ำอะนะ
สุกี้นำเด้เอาว่า แล้วจะเก็บถ้วยเจ็ดอันนี้นะครับ
ชาเขียวก็ได้อยู่หม้องซั้นยายก็
จ้ะ
พระสงฆ์เพิ่น
ยามเที่ยงยามบ่าย ก็ได้ชาเขียว
ยาย
แบบชงบ่แม่
ขอถ้วยนำ
เออชาเขียว นำหลวงตาเพิ่นก็อันนั้น
จ้ะ
เพิ่นก็อันนั้น ยายก็มาจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
มีหยังก็มาถวายเพิ่น ดีอยู่ ปากงาม
ได้มาวัดก็สบายใจเนาะแม่เนาะ
โอ้ย สำบาย
หนูบ่ได้เตรียมตัวเลยมื้อนี้ เพราะว่าหนูก็นั่นนะ เพราะว่าคันนี่สิได้เตรียมตัวไว้จั่งซี้นะแม่
เออ เดี๋ยวมื้อใดไปข้อยสิบอก
จ้ะ
เพิ่นก็ยู้ เพิ่นก็ยู้ให้กัน
จ้ะ
เขาแล้วเพิ่นก็ยู้ ยู้
มีล้อยู้เนาะ
เออ ยู้ไปสุดแล้วเพิ่นก็เอาลงมาให้แม่ออก
จ้ะ
มื้ออื่นหลานยังสิมา หลานชาย
อ๋อ ผู้ใดฮึ คุณยายฮึ
น้องปาล์มแหละ
น้องปาล์ม คุณอาจีฮ้อนนี่
สูงนั่นเด้
แล้วไปอยู่ไสจ้ะ
ทำงาน
อยู่บ้านใดนะ
ทำงานอยู่โรงงานแป้ง แป้งมัน
จ้ะ
สิมาทุกวันศุกร์ มื้อนี้อั่นยายมาแทน
มื้อนี้รับไปเฮ็ดงานบ่
จ้า
วันนี้เอาบุญมาฝากนะคะ ได้บุญนำกันเด้อจ้า
มายามมื้อเช้า
จ้า
จ้า มื้อใดเพิ่นเข้าเช้า
มื้อละค่อยฮ้อน
ได้บุญด้วยกันจ้า วันนี้วันพระ
แต่ว่าคือเพื่อนคือหม่องนั่งเจ้าของเด้นี่ ลมตัวนี้ครับ หมุนบ่แฮงเจ้า
วัดป่าโคกสมบูรณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ ตรงกันข้าม ตรงข้ามศาลากลางใหม่จ้า
ย่านเบิด ย่านแบบของเซ่เบิด
ไปแม่
เออ เนี่ยน้องปาล์ม
อ๋อ เฮ็ดข้าวผัดข้าวหยังก็ได้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาหยังก็ได้คือดังความปรารถนาเด้อ สวัสดีค่ะ